ความเดิมตอนที่แล้ว
ประตูปิดได้ป่าวะ
ด้วยโซล่าไปปิดด้วย
ปิดได้เหรอ
ไอ้เจ็บแป๊ะ
เฮ้ย <laughs>
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
บางทีพวกเราแบบไม่น่าจะมาทำงานแบบล่าท้าผีนะเนี่ยเราน่าจะแบบไปทำงานถ่ายรูปนะเนี่ยฝีมือการถ่ายรูปพวกเรา น่าจะได้เงินเยอะ
เห็นด้วย
โอ้ยผีโซล่า
<laughs> น่าจะอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ตอนนี้จะมีธูปมีเกลือแล้ว ของเยอะ
เกลือ
เริ่มมั่นใจ
เกลือไว้ปลาใช่ไหม
เกลือไว้วางเฉย
โอ้โห เรื่องแบบผีมาปลาเกลือ
เกลือไว้เปิดกาชาเลย
ปาเกลือ
อ๋อนี่ไงผมรู้แล้วผมเอาเกลือไปโรยรอบๆแล้วก็แบบนั่งจอมคุยกับผี <laughs>
โอเคมีใคร
ใช้ได้
รีโมทเอาไปอันนึงด้วยดิรีโมทอะ
อ๋อผมซื้อรีโมทแอร์ผมรีโมทผมชอบรีโมทแอร์
ผมลองเปิดวิทยุไปดูเผื่อสัญญาณถึงหลักร้อยตลอด
เรา ต้องคุยกับเขาบ่อยๆหรือเปล่าคะ
อยู่ชั้นล่างชั้นบนกันเนี่ยอยู่ไหนกัน
ชั้นล่างค่ะชั้นล่าง
ชั้นล่าง
ไม่ต้องรีบ
เฮ้ยผมขึ้นชั้นบนแล้ว
แล้วจะขึ้นไปทำไม
ฉันไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนฉันกลัว ห้องปกติข้างนี้มีอะไร
Hello
เปิดไม่ได้เหรอ
ห้องไหนห้องไหน
Hello
โซล่าฉันเห็นอะไรข้างล่างด้วยอะโซล่า
เทสเสียไปเรื่อยๆไม่เห็นอะไรเหรอเพื่อน
อืม
เมื่อกี้มันกระพริบกระพริบลงไปดูหน่อยสิ
อ๋อข้างล่างอ่ะ
Hello
อืม
Hello
<laughs>
Hello เปิดไฟดิ
อุ้ย
เปิดประตูสิ
เอ๊ะใครปิดประตู
ผีแน่ๆเลย
ใช่เลยโอ้ยไม่รู้จะตกใจผีหรือเงาเพื่อนเนี่ยมัน
<laughs>
คือแบบมัน มองไปทางไหนก็คือ เจอไปหมดเลยเงาเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไร
ตกใจ
โมเดลนายมาซ่อนกับฉันฉันเห็นลิ้นนาย
อืม
นอกจาก Hello มันมีอะไรอีกนะครับ
เฮ้ย ก็ Where are you กับ
Where are you
Hello ไม่มีอยู่แล้วเดี๋ยวโทษ
Where
ก็มี
Where are you
I'm fine thank you and you
ว่าแถวนี้ว่ะเดี๋ยวนะ
I'm fine thank you and you
มีคนไปเปิดไฟที่เดิมได้ไหมผมว่าผมจุดเจอพอเจอจุดผีแล้วน่าจะอยู่ชั้นสองเนี่ยแต่อยู่ห้องลึกอ่ะมานี่เนี่ย
อื
ขอคนนึงเปิดไฟ
ม
ทางไหนอะ
เราไปเปิดไฟกัน
ขอไป โอเค
คนนึงเปิดไฟก่อนคนเดียวพอได้ไหม
ไปเลยนำไปเลยสองคน นำ
มันเสียเวลา
โอเคก็ผมอยู่กับคุณนิวมา
อยู่กันทุกคนเลยไปห้องข้างในอ่ะห้องข้างใน ห้องเดินไปเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวผมเปิดไฟเองมา
<laughs> เดินตรง
ไปโซล่าตามไปเลยนั่นแหละเอาเลย
โอเค เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายห้องนี้ใช่ไหมบอก
เออ แถวนี้แถวนั้นนะลองดู
เข้าไปโซล่าเข้าไปเข้าไปนี่เข้าไปดิเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไอ้โต นายต้องเข้ามาด้วยสิเฮ้ยถามดิ
พี่โตอย่าแกล้งจี
แล้วปิดไฟทำไมเราอุตส่าห์เข้ามาแล้ว
พี่ เงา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 
เงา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 
เงาคือ
เงาไหน
เงา
เงาผีอยู่ตรงเตียงหนูเห็นแต่หนูไม่มีกล้อง
ถ่ายภาพผีไปเลย
ไหน
ไม่มีกล้อง
ไม่
ไหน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 
ถ่ายไปแล้ว
ได้ถือกล้องชัดต่อ
ห้องนี้ห้องนี้โอเค
ไหนเงาไหน
นี่ไงสัญญาณขึ้นแล้วโอเคเท่าไหร่
โอเค
เฮ้ย
8 องศาแล้วโอเค
Where are you
ปิดไฟก่อนพี่กันอย่าเพิ่งพูด
ไม่เจอ
ไฟปิดปิดไฟโอเคพูดไป
โอเค Where are you
อะไรเนี่ยน้องใจอะไร
ต้องใจพี่นิวค่ะ
เฮ้ย
Hello Where are you
น้ำ โว้น้ำมีสี โอ้ my god
น้ำมีสีอะไร
น้ำมีสีดำ
เฮ้ย โซล่าขี่ลงไป
ห้องนี้ก็เป็นไปได้
โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
Where are you
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ห้องน้ำ
Hello
แป๊บนึงแป๊บนึง
อุณหภูมิต่ำกว่า
เฮ้ยสอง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 
โอเคโอเค โซนนี้แหละ
Hello
สี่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 
4แล้วโอเคใจเย็น 4 4ยังไม่5นะ
Hello
ใครมีกล้องตั้งกล้องเลยใครมีหนังสือวางตรงนี้เลย ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
โอ้
กล้องหนูไม่มีหนังสืออยู่ห้องข้างนอกนู่น
ไปเอาหนังสือมา ใครรับผิดชอบได้เข้ามา
ไอต่อเราควรต้องอยู่กันสักครู่
มีกล้องไหมมีกล้องตั้งกล้องเลย
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
วอลปิดไฟแล้วก็พูดกับผีเลย
พี่ครับไปกับหนูหน่อย
โรยเกลือยังไงนะ
เดี๋ยวตามไปก็ได้ วางบนพื้นน่ะวางหน้าห้องน้ำวางหน้าห้องน้ำ
โรยได้แค่นี้ด้วย เพิ่งบอกแล้วนี่
ไอ้ไม่
ได้ได้ได้
ตัวบ้าง
มันต้องวางให้ผีโดนเหยียบอ่ะ
Hello
เอ่อ
Where are you Hello
ได้ไหม
โอ้เขาเขียนอัดมือหนูเลย
นั่นไงได้แล้วโอเควาง
อะ
Hello
วางวางวาง
ไหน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 
ว้ายหนูเป็น
เขาบอกว่าดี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 
วางดิ
แล้ว
ดีดีดีพี่นิวดีดีดี
Hello
โอเคได้ได้ได้ดีดีดี
เฮ้ย
อะไรกันเลยขึ้นโซล่าเป็นไรตายยังวะตายยัง เดี๋ยวไปดูชื่อกันนะ มีอย่างที่ช่วยได้คือชื่อผี
Hello
ชื่อผีเขียนอยู่ที่ รถเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวผมดูให้
Where are you Where are you please Why
<laughs>
Are you
สัญญาณเริ่มขึ้นแล้วเลย
เปลี่ยนของดีไหมโซล่าเดี๋ยวก็ตายครับ
กล้องอยู่ไหนกล้องวิดีโอ
โอ้
อยู่ที่ใครกล้องวิดีโอ
กล้องวิดีโอไม่ได้อยู่ที่หนู
ไม่ได้ ถือมา
อยู่รถเปล่าอยู่รถเปล่าไปดูที่รถได้ไหม
ไม่อยู่ในรถมีคนเอาไปแล้วอยู่ที่ใครดูดีๆ
ไม่ได้ถือผมมีเกลือ
ไปหามา
ไปหามาเร็วน้อง
Where are you?
เราไปหาของกันเร็วปล่อยโซล่าไว้
แล้วใครเอาไฟแช็กไปเดี๋ยวนะ
ไฟแช็กอยู่หน้ารถอยู่หน้ารถเดี๋ยวผมลงไปนำทางผมครับเร็ว
หน้ารถนี่คือทิ้งไว้ตรงไหนวะ
โอ้
ไปหยิบด้วยดิผมหาไม่เจอ
หน้ารถไงพี่นิวมันอยู่หน้ารถ
ผมไม่เห็น
เนี่ยไฟแช็กอยู่เนี่ย
เนี่ยไหน
ได้แล้วได้ไฟแช็กแล้วได้ไฟแช็กแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวไอโตะมาเนี่ยเดี๋ยวจุดอันนี้กัน ผีชื่อเจมิลเลอร์นะเรียกผีไปเลยเจมิลเลอร์
รู้ได้ไงอะ
ตะโกนตรงนั้นแหละตรงที่ผีอยู่อะ โอเคจุดได้แล้วขอบคุณมาก
พี่นิวรู้ได้ไงว่าเจมิเลอร์อะ
ตรงเนี้ยตรงกระดานมีเขียนชื่ออยู่ตรงเนี้ย เรียกชื่อไม่ได้ตะโกนเรียกชื่อ
เฮ้ยผมเจอผมได้กล้องแล้วเนี่ยอยู่ในรถเนี่ย
พี่อากาศหนาว
กล้องวิดีโอนะ
กล้องถ่ายรูป
วิดีโอต้องการวิดีโอ
รอผมด้วยผมมีกล้องแล้วผมมีกล้องแล้ว
ไม่ต้องห่วงผมเอาทูบมาแล้วโซละ เอาไปเลยดมกลิ่นทูบไปโซละ
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะเดี๋ยว
Oh, please,
รอผมด้วยต้องการตั้งกล้อง
please. โอ้ จะทำอะไรกันเนี่ย
เอาละครับ มาถ่ายคลิปเขียวของโซล่ากันนะครับโซล่าไหนครับโพสท่าเสียวๆหน่อยตั้งตรงไหนพี่นิวตั้งตรงไหน
ตั้งตรงที่เห็นห้องเยอะๆกว้างๆกันสวิตช์ไฟ
เจ มิลา
พี่ไม่ต้องอยู่ข้างหลังอ่ะ
ถ่ายผีคนมีกล้องถ่ายผี
อย่าทำร้ายเขาเลยเจม Don't kill me please.
พี่นิวอยู่ไหนเนี่ย
ผมดูกล้องอยู่
เจ มิลา
เฮ้ยใช่ป่าวะ
เจ
เห็นไข่โซล่าเรืองแสงได้
ไอ้โซล่าเรืองแสง
เจมิลา
เจอไหม
อุ้ยใครปิดไฟ
เปิดไฟให้
ใครเปิดไฟ
ก่อนเพราะว่าทุกคนกลัวกันไป
โอ้ โอ้โหส้วมดำมาก โอ้คนที่กลัวที่สุดคือผม
เมื่อกี้เขาเดินอยู่ตรงถังขยะตรงเนี้ยพี่แต่ว่าหนูไม่มีกล้องหนูถ่ายไม่ได้อ่ะ
จะโดนหักคอ
อ่ะน้องเอากล้องไปไหมอ่ะพี่เสนอให้น้องน่าจะเจอผีไวกว่าพี่
พวกคุณทิ้งกล้องกันไว้เนี่ยผมมาแล้วผมด้วย
นะ โอเค
ผมได้กล้องมาแล้วถ่ายตรงไหน
ถ่ายในห้องนี้แหละ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอผีก่อนค่อยถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายเลย
ผิด
เห็นค่อยถ่าย
ผมมีกล้องแล้วผมมีกล้อง
โอ้ my god
ปิดไฟได้แล้วก็ปิดประตูกันนะเดี๋ยวดูผมดูกล้อง
ผมจะตามน้องไปน้องเจอแล้วบอก
เราต้องเรียกผีอีกรอบใช่ไหมมันยังอยู่
ให้
ใช่ค่ะใช่
ที่เดิมมาเนี่ย
อยู่ที่เดิมแหละไม่ต้องไม่ไปไหนหรอก
อ้าวแล้วไม่ปิดไฟเหรอ โอเค
โอเค
เจมิเลอร์
พี่เขาจะ
ปิดประตูได้
จะถ่าย
ไฟฉายอย่าเพิ่ง
เจ มิเลอร์
อย่างนั้นดีมาก
เจ มิเลอร์
มันไม่ใช่แสงออร่า
ฮัลโหล เจมิเลอร์อยู่ที่ใด
สัญญาณชีพตอนนี้40แล้วแกโซลักอันตรายอยู่
เจมิเลอ เราก็รู้ชื่อผีแล้วทำไมเรายังไม่ออกจากที่นี่อีก
โดนไปโดนโดน
รู้แค่ชื่อมันรู้อยู่แล้วหรือว่าเพราะทูบป่ะเดี๋ยวนะ
ฮัลโหลเจม
หยิบทูบหน่อยมีใครว่างๆมือหยิบทูบออกจากห้องไหน
โอ้จะว่าไปเกลือมันมีการเหยียบด้วยนะ
อุ๊ยเหยียบ
หาเหยียบเหรอใช่ไหม
เนี่ย
เราต้องผ่านเลยไหมคะ
เหยียบเรา เอา
ใช่ใช่
ไปฉาย
อ่าน
ม่วงส่องดิ
ม่วง
ฝั่งเนี้ย
แต่ไม่มีรอยเท้ากลับหรือยังเนี่ย
โอเค
เจ
เราเข้าออกจากห้องไปกัน
ม
ใครปิดประตูโอเค
เจ
อุ้ยอากาศหนาวค่ะอากาศ
เจม
โอเคพี่ละเตรียม
ฮัลโหล
ไป
กล้องพร้อมเตรียมกล้อง
เจ
เฮ้ย
เตรียมกล้อง
เฮ้ย
ม
ถ่ายภาพทีเตอร์เทียผีถ่ายภาพถ่าย
เฮ้ยผม ถ่ายได้ผมถ่ายได้ผมถ่ายได้ผมถ่าย
โอเค
ไป
อู้เสียงผีใครตายวะ
ไปไม่เอาแล้ว พ่อ วิ่งสกูปี้วิ่ง
ผมโดนอีกแล้ว
เอาสกูปี้
อะไรวะทำไมผมอีกแล้วอ่ะทำไมวะไอ้ game มิโร่ไม่โดนรถไอ้คนเดียวกันอ่ะ
นั่นสิ
ไอ้บ้า
พ่อตะโกนเรียกตั้งนานมึงตะโกนในโตอีกแล้ว
มาเป็นตัวเลยเมื่อกี้
ผมอีกแล้วเหรอ
ถ่ายตัวให้
น้องป๊อปปี้ไม่ช่วยกันเลยน้อยนะบอกน้องโปน้องโปรักผีอ่ะ
โอ้โห
อุ๊ยพี่เต็มหน้าหนูเลยเมื่อกี้อ่ะ
ผมถ่ายรูปได้นะเก็บกล้องมานี้ก็กล้องไป
โอเค
ไหนวะภาพติดผี
ผมตายอีกแล้ว
ภาพติดผีภาพไหนวะอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ที่หายแล้วเดี๋ยวเชี่ย
โอ้มีภาพศพมีภาพศพ
เชี่ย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 
ตัวค่ะพี่ ด้วย
เดี๋ยวคุณดิวจะติดอยู่ในบ้านคุณดิว
ไม่ตายแล้วนะ
ตาย
ยังไม่ตายผมซ่อนตู้เสื้อผ้าอยู่
พี่โซล่าพี่โซล่าเราต้องไปช่วยแล้ว
ยังไง คุณดิวเฟรด
ตายซะเถอะนิ้วคุงตาย
ไม่ ไม่ตาย
พี่นิวอยู่ไหนพี่นิวอยู่ไหนหนูมาแล้ว
อยู่ตู้เสื้อผ้าห้องเมื่อกี้แหละ
โอ้โหทำไมอยู่ในตู้เสื้อผ้าล่ะครับ
หลบตู้เสื้อผ้ามันหลบผีได้
อะไร
ทำไมไม่บอกผม
ไปแล้ว ออกมา
อธิบายยาก
ไปแล้วออกมา
พี่หนูมาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้ว
ไอ้โตไม่ได้
สวัสดี
เลย
อย่าผมทำไมอย่าผมทำไม
ไป
เมื่อกี้มันใช้ได้ป่าวะทูบเนี้ย
โอ้ไปได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะรีบไปเถอะ
ก็ได้อ่ะ
ไป
มาเดาผีกันดีกว่ามา
ผมถ่ายได้แล้วผมไม่คนถ่ายผมต้องได้แต้ม
หนูถ่ายติดอยู่หนูถ่ายติดตัว
ไป ไป โอ้มีคนปิดประตูอัดหลังด้วยไป
หน้าหนูเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งกดไปนะขอกด
ผมถ่ายเห็นเต็มหน้าเต็มตา
ดูข้อมูลก่อน
ใช่ยังไม่กดโอ้ดูขีดสีแดงโอ้โห
Ghost Writing เมื่อกี้น่าจะเป็นต้องเดาแล้วว่ะเดาว่าเป็นโอนี้แล้วกัน Spirit Box กับ EMF level 5ไหม
มันโผล่ตัวมาค่ะมีโผล่ตัวแล้วก็มีเงา
นี่เหรอ
พวกนั้นบอกอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็
นี่ไงนี่ไงนี่ไงภาพ
ไม่แต่
ที่ไอโตะถ่ายเนี่ย
น่าจะ พี่โตโดน
ใช่
มัน
ค่ะ
เฮ้ยมัน
เป็นมือ
ใช่ทางซ้ายอ่ะทางซ้ายอ่ะนั่นคือผี
ฮะ
ทางซ้ายไหนผม
ที่ภาพอ่ะมันติดผีอยู่ซ้าย
ใช่ใช่
ใช่ผมถ่ายผีไง
มือ
เจ้าไปคนที่ถ่าย Ouija board ที่ตรงไหนวะ
ฮะ
Ouija board อะไออันที่สี่อะภาพข้างใต้ต่อจากภาพนั่นน่ะภาพตัวหนังสืออะ ใครถ่าย
เหรอเฮ้ยไม่ได้ถ่ายนะ
เออ เอ๊ะมันมาไงวะ
ใครถ่ายมั่วไปโดนเปล่า
อ๋อ หนูกดผิดหนูกดผิดอันนี้หนูกดผิด
ไอ้กดผิดแล้วโดน
มัน ได้แต้มเนี่ยนะโคตรเทพ
โอ้โห
ยอด
เห็น
เก่งจัง
<chuckles>
ไอ้เมื่อกี้สัญญาณมันแค่ 4นะไม่ใช่5นะ
ไม่ มีรอยนิ้วมือนะ
ไม่มีรอยนิ้วมือมีเงา มีน้ำคร่ำมี
มีเขียน
ปีลิต
เขียนแล้วก็มีตัว
อุณหภูมิมะ
แต่รู้สึกว่าน่าจะโจมตีคนที่อยู่คนเดียวหรือเปล่าคะเพราะว่าเมื่อกี้หนูยืนอยู่กับพี่โซระ
เออ
มันเป็นปกติอยู่แล้ว
แล้วพี่โตอยู่คนเดียว
ตัว
ทิ้งพี่น้องทิ้งพี่
งั้นลองเดาเป็น
<laughs> น้องเปล่านะ
Spirit Box กับอุณหภูมิก็ได้ Ghost Writing Spirit Box แล้วก็ ตัว
Ghost Writing
Freezing Temperature แล้วกันเดาเป็น Demon เหมือนเดิม
Spirit Box แล้วก
ไวกิ้ง
Demon เลยเหรอ
เดา
็อะไรนะอันสุดท้ายอะไรนะ
Temperature Freezing Temperature
Temperature อยู่ไหนวะ
F อะตัว F F Freezing
อ๋อโอเค
แต่อันนี้ก็ไม่
ทำไมถึงเดาเป็น demon อ่ะพี่นิว
ก็จะได้แค่ Demon
มันเดาได้6ตัว <laughs> Ghost Writing ไง
เฮ้ยแต่ตอนเขียนมันเขียนได้นะคะอาจจะไม่น่า
เดาได้6ตัวเหรอ
Demon หรือเปล่า
คือถ้าไม่ชัวร์ไปอีกทีไหมแค่นั้นแหละเรื่องระหว่างไปต่อกับกลับแล้ว
ผมว่าดูยังไงอ่ะคือตอนนี้ผมพยายามสังเกตรูปที่ไอโตะถ่ายได้คือรูปมันดูไม่คือผีอ่ะ
เอา
มัน
มันจะ setting ตามชนิดเปล่าเดี๋ยวขอถามก่อน
ไม่ ฟิก
ไม่ ไม่ด้วยนะ ถ้าเป็น Demon มัน
ไปอีกรอบหนึ่งไหม
แต่ demon มันไม่ได้เขียนสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะ
ไม่มัน
ไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะมันเขียน
<coughs> ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวเหรอ
ไป ไม่เกี่ยว จะไปอีกทีนึงไหม
ไม่
ไปไปไปผมไป
อยากได้เพื่อนใช่ไหม
อี
ไป
เป็นผมไปต่อนะเป็นผมดู
กรอบหนึ่งไหม
ไปแล้วพี่โซล่าเราจะไม่หยุดแค่
ต่อจริง
เอา
นี้
โอ
งี้ถ้าเกิดมีคนตายคนหนึ่ง้ค่อยกลับแล้วกัน
โห
ใช่เออใช่
ทิศทางบน
ตายไป
แค่ตกจะไม่ตายเพียงลำพัง
มาทุกคน
เดี๋ยวนะ ผมโยนอันนี้ทิ้งก่อนไอ้โถเกลือเนี่ย <laughs> หมดฤทธิ์แล้ว
โยน game เหรอโซล่าโยน game
ใช้เกลือฆ่าจริงๆนี่ไงอุณหภูมิโอเคชัดเจนแล้วอุณหภูมิติดลบเห็นไหม
เยอะฆ่าเชื้อ
กลับเลยไหมคะหรือยังไง
อุณหภูมิติดลบแปลว่าตอนนี้เหลือเป็นไปได้อยู่แค่2ตัวคือ Yurei กับ Demon ต้องหา Ghost Orb ก็ Spirit Box โอเค
กระพริบอีกแล้วเหรอ
Ghost Orb ผมพยายามหาแล้วไม่เจอ เดี๋ยวนะ
ฮัลโหล
ไม่แน่เดี๋ยวนะอุณหภูมิลบโอเค
ไอ้มันมีสัญญาณเหมือนวิทยุเสียเนี่ยนะ
อุ้ยมา
แป๊บนึงนะ โอเคอุณหภูมิชัดเจนแล้วโอ้เสียงผีข้างในห้องน้ำ
เฮ้ย
ห้องน้ำผี
ในห้องน้ำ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 
เห็นตัว
ชัดเจน
ไม่น่าทัน โอเคโอเคโอเค
เตรียมตัวออกไป
เปิดไฟกันเปิดไฟกันนะนึง เราต้องเอากล้องกันเดี๋ยวนะ กล้องชัวร์ กล้องอยู่ไหนวะกล้องอยู่
ห้องไหนคะ
ในห้องน้ำเดี๋ยวนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครปิดไฟ
ที่ผ่านแล้ว ไฟดับบางห้องโอ้ยเชดเต้
อ๋อ
เหลือแค่ถ้าเกิดเอากล้องไปตั้งดูห้อง ข้างนอกอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอยู่ข้างนอกไม่อยู่ในห้องน้ำก็ได้
นอนแรบบิท นอน bunny แรบบิทเฉย
น้องแรปผิดว่ะ
แล้วปิด
ก็ตายเหมือนกันโอเคเอาไปว่า
ค่ะค่ะค่ะว่า
ไปดูกล้องไหมดูกล้องในรถอ่ะจะได้เผื่อเห็น
ต้องหยิบกล้องออกมาหยิบกล้องออกมาแล้วไปตั้งตรงนอกแทนอ่ะ
กล้องเอ๊ะแล้วกล้องอยู่ใน
โอเค นี่ผม
อยู่ใน
รถเหรอคะ
นี่ได้
ห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ
แล้วโอเคโอเคผมตั้งใหม่ทีหนึ่งตรงนี้แล้วกันนะ ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ก็ โอ้ยชิบหายแล้ว
ว้าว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 เปิดประตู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  ใครปิดประตู
อะไรวะเนี่ย
สวัสดีมีใครตายไหม
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวหนูไปด้วยหนูไปด้วย
ใครตายไหมใครตาย
ไม่มีใครตายไม่มีใครตาย
ไม่มีค่ะไม่มี
กลับ แล้วกลับทุกคนกลับ
กลับเถอะกลับเถอะไม่ไหวแล้ว
กลับ
น้องผีอยู่ข้างหลังน้องผีอยู่ข้างหลัง ผีข้างหลัง
มันนี่ไม่เลย
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
alert สุดๆเลย อ่ะดูภาพสุดท้ายมันจะมี orb ไหม ไม่ได้ปิดไฟห้องไว้หรอชิบหายแล้ว
โซล่าไปปิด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 
ตายละ
เออนั่นแหละโซล่าไปปิดดีมาก
เดี๋ยวหนูไปเป็นเพื่อนไหม
ใช่ไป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 เออไปปิดไฟเออ
แกอยากจะ
พี่โซล่าบอกว่าไม่ใช่ไหมล่ะ
พยายามหาเต็มที่เลยตัวนี้
แกอยากได้ฉันเป็นแกอยากได้ฉันอยู่เป็นเพื่อนก็บอกมาเถอะ
ไม่ไอ้ smudging stick มันไม่ได้วะ
ที่
น้อง bunny ลองคิด
ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งเลย
ไม่มี Ghost Orb แน่ๆ
ไปเลยไปเลย
confirm เชื่อเถอะ demon เวลาเลือกเนี่ย Ghost Writing Spirit Box แล้วก็ Freezing Temperature เป็น demon
โอเค
คือถ้าไม่ใช่กับ Yurei แค่นั้นแหละก็คือเป็นตัว Ghost Orb แทนแต่ผมหา Ghost Orb ไม่เจอแล้วถ้าที่ผมหาเต็มที่ตอนนี้
แต่ว่าเราได้ภาพถ่ายติดวิญญาณจากผู้กล้าไอโตะก็ <laughs> น่าจะได้แล้วมั้ง
แต้มเยอะเลยแล้ว
นายไม่ดีหรอกว่ามันเป็นยังไงเวลาโดนฆ่า
เนี่ย
<laughs>
ใช่ก็มันมีภาพศพนายด้วย
ถ่ายไว้โอเค
ใครถ่ายศพไอโตะไว้เนี่ย
ผมถ่ายเลยผมถ่ายทุกศพไปเก็บเป็นที่ระลึก
โอ้โห และผลก็คือ
อยู่ไรเชี่ยเฮ้ย
โอ้
เรียบร้
หา Ghost Orb ไม่เจอ
อยยูเร
ย
เป็นยูเร
ผีญี่ปุ่น
หา Ghost Orb ไม่เจอ
ผมตายฟรีอีกแล้วเพื่อนๆหลอก
เดาไม่เคยถูกเลย
โตโอนะเวลหนึ่งคนเดียว
<laughs> พี่ไอโตะพูดเสียสละ
ขนาดเราจะไปเสียสละแทนมันก็ยังเล็งนายฉันว่านายเป็น ตัวดูดผีแล้วล่ะเพื่อน
ก็บอกแล้วว่าให้ฉันไปหาผีฉันคือสกู๊ป
อืม <chuckles> สรุปก็คือผีนี่แบบชอบกินหมาใช่ไหม
ยู
ทุกคนจะได้ชัดเจนว่าตัวอะไรกันแน่มันเหลือแค่2อย่างเนี่ย
น้อง bunny เห็นหน้าตัวเองในกระจกไหม
หนังสือไม่ใช่เลย แดเนียลโรบินสัน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
เฮ้ย
5 ขีด 5 ขีดชัดเจนกลับ
<laughs>